กรีนออฟฟิศ สำนักกรรมาธิการ 1
สำนักกรรมาธิการ 1 สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะกรรมาธิการ โดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภายใต้นโยบายสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักกรรมาธิการ 1 ร่วมขับเคลื่อนองค์กรสีเขียวเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน สำนักกรรมาธิการ 1 ได้นำหลักเกณฑ์ของสำนักงานสีเขียวมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ทั้งด้านการวางแผนนโยบาย การจัดตั้งคณะทำงาน และการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้แก่บุคลากรทุกคน เพื่อให้การทำงานทุกขั้นตอนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง สำนักกรรมาธิการ 1 รณรงค์ในการประหยัดพลังงาน ปิดไฟช่วงพักกลางวัน ประหยัดน้ำด้วยหลัก 3R เราส่งเสริมการใช้ระบบ e-document ในการติดต่อราชการ การประชุมผ่านระบบออนไลน์ และการจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อลดการใช้กระดาษและวัสดุสิ้นเปลือง ภายในสำนักงานมีจุดคัดแยกขยะตามประเภทอย่างชัดเจน ส่งเสริมให้บุคลากรใช้แก้วน้ำ ช้อนส้อม และกล่องอาหารส่วนตัว ลดการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง เพื่อช่วยลดปริมาณขยะในองค์กร เราจัดกิจกรรมรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรม Green on Tour กิจกรรมคนละก้าวกับ Green Office เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและความภูมิใจของบุคลากรทุกคนในองค์กรสีเขียว จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สำนักกรรมาธิการ 1 สามารถลดการใช้พลังงาน ซึ่งบรรลุผลตามเป้าหมายที่ต้องลดลงร้อยละ 1 และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งสู่การเป็นสำนักงานสีเขียวของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักกรรมาธิการ 1 จะเดินหน้าพัฒนาสำนักงานสีเขียวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกการทำงานของเราเป็นพลังเล็กๆ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ยั่งยืน
ค่ะ แล้วก็ทุกๆ